สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดใส่แล้วพี่น้อง โรงเรียนบ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนี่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 พี่น้องเนาะนี่มาแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วบ้าน พี่การชัยหรือยายไลของเรา หลังจากที่เมื่อคืนเรียนอยู่เดชอุลมอัญญะคนแสนแปดได้ยินข่าวว่ากำลังตัดสินใจจ้างหรือบ่จ้างจ้างต่อถ้าเบิ่งโปรดติดตาม ตอนนี้เดินทางมาระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลพี่น้อง นี่ครับบ่าวตุ้ยก็มาฮอดแล้วฮอดปากทางเขาโรงเรียน ทางเขาพี่น้องที่ยืนจอดที่ยืนจอบถ่าทีมงานก่อนย่านสายไฟบ่พ้นพี่น้องนี่อ่ะเดี๋ยวกะเดี๋ยวจังเบิ่งกันไปแล้วน่าจะพ้นยังสลบโลกนี่เดี๋ยวผมทักบอกในทีมงานนะในกลุ่มอยู่แล้วว่าให้ระวังเนาะนี่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพาพี่น้องเบิ่งกันสถานที่โอ้ยพี่น้องยิ่งใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเลยบ่ต้องห่วงครับยายไลพี่การชัยของเราเราประสบการณ์บ่ต้องห่วงอยู่แล้วเราต้องห่วงแล้วว่าหมอลำทีมงานหมอลำต้องการแบบไหนยังไง ต้องประมาณไหนพื้นที่เนาะโอ้ยแสนแปดเลย นี่ครับ ทีมงานสังกะสี มาแล้ว เบิ่งตาเดียวก็ฮู้แล้วพี่น้องว่าเป็นทีมงานของไผครับเนี่ย ของพ่อแต้มแน่นอนบ่ต้องห่วงเลยน่าพ่อแต้มแม่เพลินอยู่แล้วนี่ครับ เห็นบ่ครับผมบอกแล้วบ่ถือแต่เลขสังกะสี เห็นตาเดียวก็ฮู้เลยว่าทีมงานของเฮาครับพ่อแต้มแม่เพื่อนแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับ ทีมงานนี่บ่บ่บ่นอนข้ามคืนก็ต้องเดินทางมาย่างคืนแม่นบ่บ่บ่มานอนถ่าสองคืนก็ต้องคืนหนึ่งล่ะ มาหอดจักโมงบอกมา
สี่ทุ่มครึ่ง
น่าบาดนี้เดี๋ยวลงยังไงแล้วมาเบิ่งไป
นี่ถ้าพ่อมา
พอแล้วมาบ่อืมเดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวเราก็มาเราก็ยากๆตอนรับแขกจะต้องผุนอยู่ป๊าดพี่น้องป๊าดว่ามันเอาเบิดประเทศโค้งเกียมหมดแล้วเนี่ยสังกะสีนี่อ้อมได้ประมาณสองหมื่นคนพี่น้อง <laughs> บอกเลยป๊าดนี่แหละเขาจะมาหมอลำจัดหมอลำครับถูกต้องแล้วนี่ครับต้องหู้ว่า หมอลำต้องการแบบนี้ครับพี่น้องใส่ตั้งในสามเวทีพุ่นมาโหลดพี่น้องคนแสนแปดรับได้นะโอ้ยนี่พี่น้องโขงเจียมนี่แหละโขงเจียมโขงเจียม
สังกะสีชุดใหญ่สองชุด
แม่นบ่เอ้
แมน
ยเรากาวาเซียวคนฐานะยังไงแล้ววะนะ
สองหมื่นนะครับ
เอาจากสองหมื่นแล้ววะแม่นนี่ดอกเออมาเลยพี่น้องเพราะว่าเราขายบัตรล่วงหน้าบัตรแข็งไปราคาหนึ่งร้อยครับหนางานร้อยเศร้าพี่น้องสอดแจ้งคือว่ามีไหลสดน้ำในกลุ่มปิดอีกเอาโปรดติดตามนี่ครับสถานที่โอ้ มาเด้อยายไล่เจ้าไปใส่มาเด้อเจ้าเอาง่วงมาเด้อบัดนี้ เอาง่วงมาลงให้ทีมงานกินได้ บ่ได้ได้ นี่โอ้ยพี่น้องคิดว่าหันหนามานี่แน่นอนละล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ยสถานที่กว้างเลยเนาะสบายเลยเนาะหมอลำมาครับนั่นนี่ โอ้นี่ อะ ลม นี่แหละลมมาทางไหนแหละตัวอันตรายนี่แหละมาทางข้างทางหลังบ่ว่าได้ ทางหน้าเดี๋ยวสิจัดไปดอกเดี๋ยวทีมงานรถหกล้อจอดสแตนบายไปทางข้างเลย ลมมาทางหน้าโอ้ย เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจังว่ากันแก้ไขได้ นี่ อู้ ปวดผู้มู่หมึกแตงนี่พี่น้องสถานที่กว้างขวางเลย นี่พี่น้อง สุดยอด นี่ครับ ร้อยซาวร้อยซาว นี่ โอ้ย กว้างขวางเลยล่ะ เดี๋ยวรอเจ้าภาพเพิ่นมาก่อน ผู้จัดผู้จ้างเรามาก่อน พี่การชัยนะพี่น้องเดี๋ยวว่าตัวพาพี่น้องเบิ่งสถานที่ไว้ โอ้ยสะดวกสบายพี่น้อง กว้างขวางแล้วแหละ เพคอตดี้ทวีศักดิ์ <coughs> นี่ กว้างขวางพี่น้องโอ้ย อืม ส่วนเราเตรียมไว้เบิดล่ะ น้ำเนิ่มเขาส่งข้าวสารเตรียมไว้เบิดเพิ่น ประตูนี่น่าสิเข้าบ่ได้ หรือว่าได้หกล้อเข้าได้ดอก แต่บ่น่าจะมาทางนี้ โอ้ สะดวกสบายวางจอดรถ น่าจะตั้งอยู่หลังนี่ครับ มาตั้งฝั่งนี้แหละนี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นวัง ลานเพื่อนเฮา วางเอาไว้จอดรถจอดลากกลางกองเต็นท์นี่ โอ้ยจูคนได้เป็นหมื่นพี่น้องสถานที่ โรงเรียนนาโพใต้ สาธุสาธุลูกหลานมา อาศัยบารมีเด้อมื้อนี้ครับ สาธุครับ สถานที่กว้างขวางมาก นี่ครับ วางอยู่วางซอกกับมีอยู่นี่ครับทีมงานเท่ากันน่าจะมานอนนี่แหละครับ นี่เด็กๆก็นอนนี่นี่ เราจะเตรียมไว้ดีขนาดเลย โอ้ มีพัดลมพัดเริ่มด้วย น้ำของทาอ้าวสะดวกสบาย ถือว่าบริหารจัดการดีมากครับ อืม ขอชมเชย ที่การชัยครับพี่น้องโอ้ สถานที่ดีมากครับ การจัดหมอลำการเรียนหมอลำพี่น้องสถานที่ดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งนะ นี่พี่น้อง นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวผมสินักนั่งรอถ่าทีมงานเขาครับ ให้เป็นระวังสายฟืนสายไฟก่อน เป็นห่วง มันบ่คุ้มเป็นอย่างมากเนาะเราต้องเก็บอย่างให้มันเรียบร้อย นี่ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง วันนี้เจอกันที่นาโพกใต้ครับ ตำบลนาโพกกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องสอดแจ้งพี่น้อง นี่นี่ เนาะจังไดก็จะลืมหมายร่างใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน Show หลายๆเด้อ พี่น้อง เอา เจอกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ